อ้าววันนี้มาเจอมินนี่ครับ แมวน้อยที่เคยได้รับการช่วยเหลือมาจาก สนามบาสเกตบอลนะครับ ตั้งแต่ตัวเล็กๆแดงๆ สภาพตอนแรกเหมือน อี ที นะฮะ อันนี้สวยไหมครับเนี่ยฮะ ตาโต นี่เขาก็จะมาซ้อมปีนป่ายนะฮะ ปีนป่ายต้นมะม่วงเล่นหน่อย มินนี่ อ่ามาเชิญนักกล้องหน่อยสิลูก อ๋อ มองไปทางตรงนนมองเจ้าของ ห่างเจ้าของไม่ได้นะฮะ เหมือนลูกน้อยเนี่ย ขาดความมั่นใจเลยใช่ไหมมินนี่ ฮะ เพราะสภาพเขาตอนเด็กๆก็เจอ เหตุการณ์น่ากลัวเนาะนะฮะ ฝนตกน้ำท่วมด้วย มีอยู่สองตัว พี่หรือน้องตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนเนาะนะฮะ มี เด็กอีกคนนึงเขาก็เอาไปเลี้ยงนะฮะ ไม่รู้จะสีเดียวกันหรือเปล่า เอาเดินมาตรงนี้หน่อยสิลูก เดินมา เดินมา เอาเดินสิ ซ้อมเดินหน่อย ซ้อมเดินหน่อย มา อ่า สวยนะฮะ ออกมาแล้วก็สวยสีนี้ สามสีได้เนาะ ดำทอง มีขาวไหมหรือเหลือง ดูก็เอาเองเนาะ ดูกันเอาเองว่าสีอะไรบ้าง แต่ไม่ยอมเดินเนี่ย มินนี่เดินหน่อยสิลูก อืม อ่า เดิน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 หน่อย อ่า เดิน ย่างย่างหน่อยย่างย่างหน่อย ใส่สะโพกด้วย เขาก็จะซ้อมเดินปีนกิ่งไม้ทุกวันนะได้ฝึกเล็บนะฮะ ฝึกเล็บ อันนี้ฝึกเล็บหรือว่าปีนไม่ได้หรือว่าจะตกมา <laughs> ฮะ ฝึกเล็บหรือเปล่าทุก อ้าวไปแล้วยังไปยัง อ่า ก็สะดวกก็จะมาให้เดินต้นไม้ใช่ไหม หรือเป็นระยะตอนเช้าหนึ่งที เย็นหนึ่งทีหรือเปล่า ฮะอ๋อย
เดินวันละครั้ง
วันละครั้ง แล้วแต่สะดวกใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่ ความสะดวกฮะก็
แต่ต้องเอาเชือกผูกไว้เดี๋ยวเขาหนี
เอ่อต้องผูก
ไม่ร้องหรอก
ต้องผูกเชือกไว้ ไม่งั้นจะปีนมันไปบนยอดด้วยนะฮะนะฮะ
ใช่
เขาจะขึ้นที่สูงเลยล่ะ ต้องผูกไว้ก่อน
ขึ้นไปเดี๋ยวลงไม่ได้อีก
ขึ้นแล้วก็ลงไม่ได้ด้วย
ใช่ไหม
แล้วก็ร้องจะให้คนช่วยอีกต่างหาก
ไม่ร้องหรอก ไม่กล้าโดดหรอกกลัว ขี้กลัว
อย่าอย่าอย่าโดดลงมานะลูก
ไม่โดดไม่โดดหรอกเขาไม่โดดหรอกเขาขี้กลัวอยู่
อย่าโดดลงมาห้อยตองแตงตองแตงเหมือนแมวผูกคอตายเลยล่ะนะ
เอออย่าโดดนะ อยู่งั้นแหละ
เดี๋ยวเขาก็จะว่าเป็นแมวผูกคอตายหนีปัญหาชีวิตอะนะมินนี่ อ้าวอีกหนึ่งนาทีไปแล้วเนาะพอ